แม่น้ำเพชรบุรีนะครับจุดนี้จะมาดูเบื้องปัญหาน้ำท่วมนะฮะ
ครับคือขอเรียนพี่ว่า จังหวัดเพชรบุรีก็จะมีแม่น้ำเพชรบุรีไหลผ่านตั้งแต่อำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดอำเภอเมืองอำเภอบ้านแหลม
ครับ ไปลงไหนนะ
ไปลงทะเลบ้านแหลมเลย
อ๋อฮะ
ครับ ซึ่งฤดูฝนที่ตกมากจะส่งผลให้เขื่อนข้างบนกักเก็บน้ำไม่อยู่ต้องระบาย
ครับ
เพื่อระบายเพื่อส่งสู่แม่น้ำเพชรก็จะส่งผลให้น้ำเอ่อล้นเข้า บ้านเรือนที่อยู่อาศัย
ท่วมบ้านเรือนพี่น้องท่านนายกครับอยู่ในพื้นที่ก็จะเห็นปัญหาน้ำท่วมกระทบกับพี่น้องขนาดไหนยังไงฮะเนี่ยในพื้นที่
อ๋อ ก็ถ้าสมมุติว่าน้ำท่วมลงมานี่ก็คือชาวบ้านเดือดร้อนแน่นอนค่ะ หลังจากที่ได้มีการเริ่มทำพนังกั้นน้ำขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์เนี่ยทำให้ช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างมากมายเลย
เป็นยังไงบ้างท่านนายกครับปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมีมานานเหรอ
ก็ทำมาหลายปีทำมาหลายปีแล้ว ความเดือดร้อนของประชาชน มาตั้งแต่สมัย ผมยังเป็นกำนันอยู่พอ มาทำเขื่อนป้องกันตลิ่งให้เรียบร้อยก็
ครับ
ป้องกันได้เยอะ
เราได้งบมาสร้างเขื่อนเนี่ยถือว่า
ครับ
สร้างได้คงทนและมั่นคงครับขอบคุณเจ้าของโครงการอย่าง
ครับ จากไหนฮะโครงการ
กรมโยธาและผังเมืองเนี่ย
อ๋อ
ก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่เขาเล็งเห็นความสำคัญคือเขาก็เล็งเห็นความสำคัญทุกจังหวัดแหละเกี่ยวน้ำท่วมแต่งบประมาณต้องทยอยกันไป
ครับใช่ใช่ ฮะ
แต่ของเราก็ทำกันมาจากฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นทำมาเป็น10 ปีแล้วนะนี่คือการแก้ปัญหาผมคิดว่าที่ถูกต้องครับผม
ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่นะ
ครับ
สสนะเป็นความตั้งใจว่าเป็นผู้แทนอยากจะทำเรื่องนี้ให้เสร็จนะ
ครับผม ครับ ครับผม
ฮะเป็นผลกระทบที่พี่น้องนะครับกระทบมาตลอดนะผู้แทนก็มาแก้ไขพี่น้องนะฮะก็จะเกิดพนังกั้นน้ำเขื่อนตรงนี้เกิดขึ้นนะเพื่อป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอบ้านลาดครับ
ครับ ครับผม